เมื่อไม่นานมานี้เกิดเหตุการณ์สำคัญในสมรภูมิทะเลดำ เมื่อรัสเซียส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด ที ยู สองสอง เอ็ม สาม ปล่อยขีปนาวุธ เค เอช ยี่สิบสอง ซึ่งมีความเร็วสูงถึงหมักสี่ ยิงถล่มแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลของยูเครนที่ชื่อทาฟริดา ที่ดูเหมือนแท่นขุดเจาะธรรมดา แต่แท้จริงแล้ว ยูเครนได้เปลี่ยนมันเป็นฐานปฏิบัติการลับสำหรับควบคุมโดรน และรวบรวมข่าวกรองทางทะเล จุดนี้จึงกลายเป็นเป้าหมายยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่ง ขีปนาวุธ เค เอช ยี่สิบสอง ถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ยุคสงครามเย็น เพื่อโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่ครั้งนี้ถูกนำมาใช้ในรูปแบบใหม่ เพื่อทำลายโครงสร้างนิ่งกลางทะเล ด้วยความเร็วและความสูงที่เหนือกว่า ระบบป้องกันของยูเครนจึงแทบไม่มีโอกาสตอบโต้ทัน เครื่องบิน ที ยู สองสอง เอ็ม สาม ก็เป็นอาวุธที่ทรงพลัง ด้วยความเร็วหมักสอง และความสามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง สองหมื่นสี่พัน กิโลกรัม ทำให้รัสเซียสามารถส่งขีปนาวุธความเร็วสูงนี้ไปยังเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ การโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทำลายฐานลับของยูเครน แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางยุทธศาสตร์ว่ารัสเซียยังคงมีความสามารถในการควบคุมพื้นที่ทะเลดำ และพร้อมใช้เทคโนโลยียุคเก่า ผสมผสานกับยุทธศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อสร้างความได้เปรียบในสงคราม คำถามที่น่าสนใจคือ ยูเครนจะฟื้นฟูศูนย์ข่าวกรองทางทะเลนี้ได้หรือไม่ และสถานการณ์ในทะเลดำต่อจากนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของสงครามยุคใหม่ ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนบกหรือในอากาศ แต่ยังขยายไปถึงพื้นที่ทางทะเล ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงสุดอีกด้วย